สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝันนะครับ วันนี้ลุงขวัญจะ พามาดูต้นแปรงล้างขวดที่บ้านสวน มีโอกาสได้ขึ้นมาหลังจากที่น้ำแถวทาง บางปะม้านะครับ ที่สุพรรณน้ำลดแล้วลุงขวัญก็พาป้าส้มมาสวนได้ ที่นี่อากาศเริ่มเย็นๆนะครับ ต้นไม้ก็ออกดอกกันเต็มไปหมดเลย ส่วนเจ้าต้นนี้ต้นแปรงล้างขวดนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ กำลังออกดอกเต็มต้นเลย ต้นแปรงล้างขวดในส่วนใหญ่เขาจะปลูกไว้เป็นไม้ประดับนะครับ แล้วก็เจ้าต้นนี้เนี่ยมันทนแล้งนะ ทนแดด ทนฝนดินแล้งอะไรต่างๆ แต่จริงๆเขาชอบดินร่วนซุยนะครับ ชอบดินร่วนซุยแล้วเขาก็ทนดินเค็มได้ด้วย เราให้น้ำเขาเนี่ยผ่านฝนผ่านอะไรน้ำค้างเช้าๆ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยกำลังดีเลยเขาก็ได้น้ำนะครับ แล้วพอดูไปเนี่ยจะเห็นเขาออกดอกเป็นเหมือนแปรงเลยเห็นไหมครับ ที่เราล้างขวดนมเด็กๆนะ ต้นแปรงล้างขวดนี่จริงๆเขาจะสูงอยู่ประมาณ 7-8 เมตรนะ สูงเต็มที่นะครับ แต่ตอนนี้ ต้นนี้ลุงขวัญปลูกกันประมาณ 3 ปีรวมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สูงอยู่ประมาณอยู่ที่4 เมตรแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้นะครับ ลักษณะใบเขานะครับจะเป็นใบเดี่ยว เห็นไหม เป็นใบเดี่ยวที่ ออกอยู่รอบกิ่ง เป็นใบเดี่ยวยาวๆเรียวๆนะครับ พอเวลาเขาโตเต็มที่เนี่ย เขาก็จะออกเป็นพุ่มก็จะเห็นใบห้อยออกมาอย่างนี้ เป็นพุ่มรูป ทรงไข่เลยเห็นไหมถ้าเพื่อนๆดูนะครับ จะเห็นเป็นรูปทรงไข่เลย สูงขึ้นไป ไข่เอาด้านแหลมๆลงงั้นนะ แล้วใบเลี้ยงเดี่ยวเขาก็เนี่ย ใบเดี่ยวเขาจะออกรอบกิ่งออกมาเป็นห้อยๆแล้วก็ตามด้วย ดอกที่ออกเป็นพุ่มอย่างนี้ ฮะ สวยเนาะ แล้วก็ จะเห็นเกสรตัวผู้เห็นไหมครับที่เป็นแดงๆเนี่ย เป็นเกสรตัวผู้แล้วเขาจะ มีดอกเล็กๆด้วยนะ มีดอกข้างในกลีบเลี้ยงอีกทีหนึ่งนะครับเป็นกลีบดอกเล็กๆอยู่ข้างใน จะสังเกตเห็นไหมครับดอกขาวๆข้างในจะมีกลีบเลี้ยงอยู่ข้างใน แต่ละกิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยาวประมาณไม่น่าเกิน30 เซนนะ จะยาวอยู่ประมาณนั้นนะครับ30แต่ ที่บ้านสวนลุงขวัญนี่บางกิ่งก็ยาวมากเลย เป็นฟุตแล้ว <laughs> เกินฟุตแล้วประมาณ60 เซนได้ เห็นไหมครับส่วนใหญ่เขาจะปลูกเป็นไม้ประดับนะดีด้วยแล้วก็พอพุ่มแล้วก็จะให้ร่มเงา และออกดอกตลอดปีด้วยนะ ออกดอกตลอดปีแล้วก็ น้ำไม่ต้องเยอะ เพราะเขาทนแล้งเราก็รดน้ำอาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนนึงยังได้เลยแต่ตอนลุงขวัญปลูกก็ใส่โพลิเมอร์ลงไปข้างล่าง ช่วยเขาช่วงแรกๆอยู่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น อินทผลัมนะครับ อินทผลัมเนี่ย กำลังโตอยู่ตอนนี้โดนอ่อมแซบไม่ได้มาเดือนครึ่งนะครับ บุษบาริมทางก็มาเลื้อยคลุมเต็มไปหมดเลย ก็เลยมาช่วยเอา บุษบาริมทางออกหน่อยก่อนเอาอ่อมแซบออกหน่อยก่อน ไม่นั้นเดี๋ยว ต้นอื่นจะไม่ได้แสงไม่ได้นั่นเลย ครับ นี่แหละ ก็คือ แปรงล้างขวด นู่นเห็นที่เป็น กลีบไหมเดี๋ยวลุงขวัญให้ดูเป็นเม็ดๆข้างใน เนี่ยครับพวกนี้คือเมล็ดเขาที่ อีกหน่อยจะใช้ในการขยายพันธุ์ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ครับต้น แปรงล้างขวดเนี่ยเขาจะขยายพันธุ์ด้วยการใช้เมล็ดนะครับหรือไม่ก็ใช้ตอนเอา ถ้ามีเมล็ดก็จับเมล็ดมาขยายพันธุ์เลย เดี๋ยวไว้ให้ป้าส้ม จัดการเอามา ลงกระถางลองขยายพันธุ์ดู ป้าส้มเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเพาะนะครับ โอเคนั่นเดี๋ยว ไว้ มีต้นไหนสวยๆอีกเดี๋ยวลุงขวัญจะเอามาแนะนำกันอีกนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจแล้วก็เอาไว้จะลองเพาะขยายพันธุ์ด้วยการใช้เมล็ดกับ ตอนดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วถ้ามีใครสนใจเอาไว้ก็จะแจกให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเจ้าต้นแปรงล้างขวดสีแดง โอ้เขียวแดงต้อนรับคริสต์มาสเลยนะครับ สิ้นเดือนธันวานี้ สวัสดีครับบาย